ขอกระสอบทรายที่ไปจากวัดดันยาวไปเนี่ย
ลำน้ำยมนะครับนะ น้ำจากสุโขทัยกับการที่จะบอกเล่าพวกเรามีปัญหานะครับที่พวกเรามีปัญหาคือตอนนั้นผมจำได้ว่าที่โพทับช้างเนี่ยถนนสายนี้แหละแล้วก็น้ำยมมันล้นพอน้ำยมมันล้นเสร็จแล้วนะฮะตอนนั้นเนี่ยพวกเราซึ่งไม่ว่าจะชาวโพทับช้างชาววังจิกชาวเมืองเก่าอะไรเนี่ยมันก็ญาติพี่น้องกันทั้งนั้น
ส่วนชาวตำบลวังจิกนะครับณปัจจุบันนี้นะครับ ก็เกือบจะสองเดือนแล้วนะครับที่เดือดร้อนกับการขนย้ายทรัพย์สิน หนีน้ำนะครับในช่วง สองสาม วันนี้ นะครับปริมาณน้ำของแม่น้ำยม ขึ้นมากกว่าห้าสิบเซน นะครับ สามสี่ วันต่อเนื่อง นะครับงบประมาณเนี่ยผมว่าถ้าน้ำมันมาเนี่ยแถบสวนส้มเนี่ยยังสูง นะครับเราสักสองเมตรเนี่ยถ้าทำเขื่อนทำถนนขุดล้อมปิดกั้นเนี่ยผมว่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับดีกว่าถ้าท่านเป็นเสริมอ่ะถ้าอีกสามสิบเซนน้ำมาเนี่ยพวกผมจะนอนกันตรงไหน นะครับผมจะนอนยังไงนะครับว่าผมผมมาวันนี้ไม่สามารถตัดสินใจให้พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลจิกได้นะครับแต่ก็ ขอรับฟังข้อเสนอ นะครับเพื่อไปปรึกษา
แล้วและผมท่วมมาเดือนกว่าแล้ว ผมก็มาคิดกลางๆเออมันก็แบ่งรับแบ่งสู้กันแต่มาคิดจนประเด็นที่ว่าทำยังไง จะให้เสียหายน้อย ตอนนี้ทั้งหมู่แปดโอเคเขาก็เสียหายแล้วล่ะ แต่คือโอกาสที่จะเสียหายต่อไปอ่ะ
ณวันนี้เนี่ยน้ำน้ำท่วมพื้นบ้านเข้าไป ตอนนี้ประมาณสักสิบห้าหลังคาเรือนนะครับที่ท่วมพื้นบ้านนะครับต้องใช้หนุนแล้วก็เก็บข้าวของที่ที่ลำบากนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่เขาเดือดร้อนนะครับที่เขาไม่ยอมให้ปิดกั้นนะครับถ้าน้ำมาอีกนะครับอีกระลอกหนึ่ง
ที่เพื่อนๆครับเราเคยตกลงเราเคยช่วยกันตั้งแต่เมื่อปีโน้นเคยอารุ่มอร่วยกันมานะครับก็เอาจากข้อสองนะ มากัน กัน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 เสร็จปั๊บพอประทังน้ำได้สมมุตินะสมมุติคุณกันไว้ได้ยี่สิบวันคุณเกี่ยวข้าวเก็บตังขายนะได้ตังมาร้อยล้าน มาเยียวยา เพราะทางนี้เนี่ยทางหมู่แปดเนี่ยเดือดร้อนหนักยอมทนน้ำท่วมแค่นี้พอมาอีกก็คุณก็ไปกันไว้ข้างโน้นไม่ท่วมเลยแต่ตัวเองก็ยิ่งหนักขึ้นไปนะฮะฉะนั้นมาเยียวยา
ก็พร้อมเยียวยาณเวลานี้เลยนะครับ
อ่า
พร้อมเยียวยาณเวลานี้เลยนะครับ
สมมุตินะ คุณมีอยู่สองคุณมีอยู่ร้อยเก้าสิบหลังคาเรือน นะฮะแต่ว่า ทางนี้เพื่อนเรายังพอรอดนะร้อยกว่าล้านเนี่ยกำลังจะเห็นตังอยู่เนี่ยก็พอจะรอดได้ของคุณเนี่ยคุณเก็บเกี่ยวแล้วก็แบ่งกันมาคุณได้ไปสองร้อยล้าน ขอหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขอสองล้านมาเยียวยาเนี่ย